คุณแม่แพรวพราวแสงทองออกมาแชร์โพสต์นี้คือจึ้งมากๆ แล้วก็สะเทือนไปทั้งยวงเลยค่ะทุกคนในประเด็นนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือ หลายๆคนพอจะทราบดีว่า ช่วงนี้คุณแม่แพรวพราวเนี่ยเหมือนจะเจอดราม่าออกมาอีกระลอกหนึ่งหลังจากที่เป็นกระแสคู่จิ้นนะคะ แล้วก็มีคนไม่ชอบ ยิ่งแบบ ภาษาบ้านเราเรียกอะไรเนาะ ยิ่งเห็นเขามีความสุข ยิ่งไม่มีความสุข ยิ่งเห็นเขามีความสุข ยิ่งอยากด่าเขาให้เขาจมดิน เพราะว่าช่วงนี้คุณแม่แพรวพราวกำลังมีความสุขกำลัง happy กำลัง การงานกำลังไปได้ดีนะคะ กระแสกำลังกลับมา แต่คนที่ไม่ชอบคุณแม่แพรวพราวกลับแบบอยู่บ่เป็นสุขอะทุกคนอยู่ไม่เป็นสุข ไปบอกคนนั้นคนนี้ด่าแพรวพราวหน่อยไปบอกคนนั้นคนนี้เกลียดแพรวพราวเป็นเพื่อนตนเอง คือประเด็นนี้เนี่ย เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่ เป็นคนดังนี่แหละ นะคะ เป็นคุณคิมเบอร์รี่นะคะ แล้วก็อยู่ที่สวีเดนนะคะ เป็นการพูดถึงเรื่องราวสาวไทย เป็นเพจนี้นะคะ ทุกคน อัดคลิปถึงคุณแม่แพรวพราวแสงทอง แล้วคุณแม่แพรวพราวได้มีการ แชร์คุณแม่แพรวพราวไปแชร์ออกไปนะคะ แล้วบอกว่าทำไมความคิดเธอเลิศจัง ความคิดเจ้าคือเลิศแท้ย่าย คุณแม่แพรวพราวพูดแบบนี้ จะพามาฟังว่าความคิดเลิศๆแบบนี้คือยังไงอะไรนะคะ ว่าบุคคลท่านนี้คุณคิมเบอร์รี่นี่ได้พูดว่าอย่างไรถึงคุณแม่แพรวพราวค่ะที่ทำไมต้องไปด่าคุณแม่แพรวพราวเพราะว่ามันเป็น account จากแอปต่อๆนะคะ ที่ไม่ด่าแพรวพราวก็เพราะมาอยู่ไทยแล้วกลัวเขาจะ ไปตกถึงบ้านก็เลยหยุดด่ารำคาญมากๆเลยรำคาญพวกความคิดไม่เจริญนะคะรำคาญพวกความคิดไม่เจริญเพื่อนเพื่อนบอกเหตุผลในการที่ค่อยต้องไปนั่งด่าแพรวพราวหน่อยค่ะทำไมคนหมกมุ่นถึงคิดว่าคิมเบอร์รี่ต้องด่าแพรวพราวต้องกลัวแพรวพราวถ้าบอกเหตุผลที่มันฟังขึ้นก็จะด่าแพรวพราวให้ค่ะ จะด่าให้ฟังทั้งปีเลยค่ะแฮชแท็กแพรวพราวแสงทองคิมเบอร์รี่สวีเดนค่ะ
ปีประสาท ขอเหตุผล ขอเหตุผลหน่อยอีพวกว่าเจริญ ต่ำตม มกมุ่น ขอเหตุผลหน่อยอ้าวถ้ามึงให้เหตุผลกูได้นะว่าเป็นหยังกูสมควรสิต้องด่าเขานะแล้วว่ากูกับแพ้ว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 เนี่ยนะ กูสิปล่อยสิด่าเขาเบิดปี2025เนี่ยมึงฟังเบิดปีเลย กูขอเหตุผลหน่อยว่าเขากับกูนี่เป็นอะไรกันทำไมกูต้องไปนั่งด่าเขา อีพวกบ่จบบ่สิ้นอีพวกบ่เศร้า มึงบอกเหตุผลกูได้นี่กูสิได้มึงฟังเบิดปี2025นี่เด้อโอเคตกลงตามนั้น ขอเหตุผลในการที่กูสิต้องไปด่าเขาเนี่ยค่ะ ถ้ามึงบอกเหตุผลกูได้กูสินั่งปล่อยนั่งแซงนั่งด่าเขาให้มึงฟังเบิดปีประสาท ขอเหตุผล ขอเหตุผลหน่อยอีพวกบ่เจริญ ต่ำตม มกมุ่น ขอเหตุผลหน่อยอ้าวถ้ามึงให้เหตุผลกูได้นะว่าเป็นหยังกูสมควรสิต้องด่าเขา นะระหว่างกูกับแพรวพราวนี่นะ กูสิปล่อยสิด่าเขาเบิดปี2025เนี่ยมึงฟังเบิดปีเลย กูขอเหตุผลหน่อยว่าเขากับกูนี่เป็นอะไร
คือ ขอเหตุผลหน่อยที่ทำไมต้องไปด่าแพรวพราวถ้ามีเหตุผลที่ดีๆเนี่ยจะด่าแพรวพราวให้ฟังทั้งปี 2025 เลยก็พูดมาสิขอเหตุผลที่มันสมเหตุสมผลด้วยนะโพสต์ว่าเดือดแล้วคอมเมนต์ยิ่งเดือดไปอีกค่ะคอมเมนต์ก็คือเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเนี่ยก็แล้วแต่สิเรื่องของคุณบางคนก็บอกแบบนี้บางคนก็บอกว่าใช่ค่ะมันไม่เชื่อเรื่องของเขานะคะไปนั่งด่าเขาตลอดทั้งปีทั้งชาติเขามีลูกมีครอบครัวค่ะที่ต้องดูแลนะคะทำงานก็ต้องรับผิดชอบท่านถือว่าแพรวพราวเนี่ยเจอมาหนักมากๆนะของผู้หญิงคนหนึ่งในพื้นที่ของน้องนะคะให้เขาเดินต่อด้วยนะคะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักนิดนะคะไปนั่งด่าเขาเป็นปีๆคนอื่นไม่ด้อยค่าหันมาด่าเขาทำไมสติค่ะสตินะคะใช่ค่ะคนที่ด่าแพรวพราวนะคือขอเหตุผลหน่อยนะคะว่าทำไมถึงด่าโตๆกันแล้วค่ะทำอะไรควรมีเหตุผลกันนะคะ แมนสิจะด่าเขาไปทำไมนะคะใช่สิอย่างน้อยๆเขาก็เป็นผู้หญิงคนนึงนะคะที่เป็นมีลูกนะคะจะไปว่าเขาทำไม เห็นคุณคิมโพสต์วันนั้นเราตามไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือตามด่าเขาขนาดนั้นทำไมนะคะจะด่าทำไมไม่ชอบก็อย่าดูนะคะยิ่งไม่ชอบเขายิ่งไม่ต้องดูถอยห่างใช่ค่ะจะตามด่าเขาทำไมคือคนเขาบอกว่าเนี่ยจริงค่ะมันมีเพจคนนึงแหละที่แบบ ชอบด่าแพรวพราวทุกวันอยู่ประเทศนอกด่าแล้วด่าอีกด่าแบบฉ่ำด่าเขาจนปากเบี้ยวด่าเขาไปทั่วนะคะ ประมาณนี้นะคะทำไมต้องไปด่าเขาด้วยนะคะเขาไม่ได้สั่งข้อมูลไว้ให้เจ้าของ บ่มักกะยาเบิงมาดูฝั่งของทางคุณเนี่ยแพรวพราวบ้างคอมเมนต์คุณเนี่ยแพรวพราวคือแห่งอ่านแห่งมวลพี่น้องยิ่งอ่านยิ่งแบบก็จริงจะไปด่าเขาทำไมถามหน่อยอะขอถามอีกเหมือนกันสาวหน่อยก็ขอถามด้วยว่า ขอเหตุผลนะคะที่เราทั้งหลายคนนะคะที่แบบตามด่าคุณเนี่ยแพรวพราวขนาดนี้เนี่ยพวกคุณมีเหตุผลอะไรคะหรือเกลียดเพียงแค่เขาทำผิดในตอนนั้นแล้วก็รวมไปทุกอย่างเลยสาวเนยบอกทุกคลิปว่าอย่ารวม เรื่องงานคือเรื่องงานเรื่องครอบครัวเขาคือเรื่องครอบครัวเขาค่ะอันนี้คืออย่ารวมนะคะไม่ได้สนับสนุนนะไม่ได้สนับสนุนคนทำไม่ดีเรื่องความรักนะแต่สนับสนุนคนที่เขาเก่งเขาแกร่งขนาดนี้แล้วก็บางคนอะถ้าด่าเรื่องที่เขาเคยมีปัญหากับทางอดีตสามีเนี่ยอันนี้ด่าได้ไม่ว่านะคะ แต่ถ้าด่าเรื่อง ที่เขาทำงานงกงกงกเนี่ย ด่าเรื่องที่เขาทำงานหาเลี้ยงลูกหาเลี้ยงองค์กรหาเลี้ยงครอบครัวหรือด่าเรื่องที่เขามีคู่จิ้นเนี่ย ไปพักค่ะทุกคนไปพัก ไปพักค่ะไปนอนเว้นไปเอาหัวนอนอยู่ใต้ต้นมะขามผลเด้อเนี่ยมันได้สำบายนะ เดี๋ยวจะพามาดูคอมเมนต์ฟัง ทางฝั่งโอ้ยคุณเนี่ยแพรวพราวนะคะบอกว่าเนี่ย ชอบคุณคิมเบอร์รี่นะคะ ไปดูใน TikTok นี่เลิศมากๆ มียาวกว่านี้อีกนะ แล้วคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเนี่ย คำตอบที่ได้รับคือสุดยอดมากๆเลยค่ะเว้าถึกใจคักคนไร้สาระบ่เบิงกับบ่ต้องเบิงจ้า พวกนี้ถนัดยืมมือคนอื่นไง แม่นจ้าไผล่ะเขาสิเป็นบ้าไปด่าคนอื่นได้ปานนั้นนะคะคันบ่มีเหตุผล ขอเหตุผลหน่อยสิหนู เมื่อก่อนไม่เคยชอบนาง แต่ตอนนี้เรากดติดตามนางแล้วเราชอบนางแยกแยะออกค่ะ เห็นไหมนี่คือคนที่แยกแยะออก คนนี้เขาแยกแยะออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรผิดอะไรไม่ผิด เห็นไหม บางคนไม่ชอบหันมาติดตามเพราะว่าเก่งแล้วก็แกร่งไง เห็นไหมทุกคน แมนเล่านี่วอลเลิศคักนะคะ เนี่ย ใช่ใช่ใช่ถูกใจมากๆเลยค่ะ บางคนเนี่ยเป็นผู้ชายอกสามศอก แต่ก็กระแนะกระแหนปานชะนี โอ้โห รักนางคิมเลิศมากๆค่ะยาย แมนจ้า มีอยู่บางคนที่ทุกคอนเทนต์นะคะ ทุกสถานที่นะคะ มักจะเอาแพรวพราวไปด่าไปว่าข่อยนี่กะงึดกะงงคือกัน และอยากถามเราว่า เราได้อีหยังด่าเราได้อีหยัง ผู้เจริญทางสติ แล้วก็ผู้ที่ ประสาทมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องคนละทางนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะคนบอกว่าเนี่ย คือคนเข้ามาคอมเมนต์อีกสำหรับถึงคุณคิมเบอร์รี่ในคอมเมนต์นี้นะคะ งงว่าทำไมถึงบอกให้คุณคิมเนี่ย ด่าคุณแม่แพรวพราวคือสมัยที่คุณคิมอยู่ที่สวีเดนเนี่ยเคยด่าแพรวพราวแต่พอมาอยู่ไทยเลยเลิกด่านะคะเหมือนบางคนว่าดีแล้วที่คุณคิดได้คอมเมนต์นี้บอกว่า เพราะตอนเจ้าอยู่สวีเดนด่าแพรวพราวจนฝ่ายตรงข้ามถูกใจถูกอกถูกใจ แล้วก็พ่อเจ้าใหญ่มาอยู่ไทยเจ้าก็เลยคิดได้ว่าสิไปด่าเขาเฮ็ดหยัง พอไปด่าคนที่เขาบ่ได้เป็นหยังกับเจ้าหมายสารมันสิฮอดบ้านเจ้าเด้ยายคิม ดีแล้วที่เจ้าคิดได้อยู่ไทยสิด่าไผเจ้าต้องคิดหลายๆบ่คืออยู่เมืองนอกเด้เห็นไหม เขาคิดได้ไง คือต่างประเทศด่าได้ คุณจะด่าถึงโคตรถึงเง่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครฟ้องคุณได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมาอยู่ไทยปุ๊บ คุณจะด่าใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ก็ถูกต้องแล้วไง เขาถึงจะหยุดด่าไง แล้วคนคนหนึ่งมันจะไปด่าคนคนหนึ่งได้ทุกๆปี อันนี้ก็ไม่ไหวนะ คนผู้หนึ่งสิน้ำด่าคนผู้หนึ่งนี่ได้เป็นปี2ปีนี่ อันนักเติบอยู่เลย อันที่ว่านักเติบนะคะ นักอีหลีนะคะ เขาก็หยุดไง คนชอบเม้นนี้นะคะ ใครจะไปขยันด่าคนอื่นได้ตลอดเวลา เอาเวลาไปดูแลลูกหลานตัวเองยังจะดีกว่า ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะสำหรับสาวน้อยเป็นกำลังใจให้ทางคุณแม่แพรวพราวเช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เข้าใจดีค่ะว่าการที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว การที่ต้องดูแลทั้งองค์กรทั้งครอบครัวมันยากขนาดไหน แต่คุณแม่แพรวพราวคือสู้มากๆนะคะ คือยอมใจในความสู้ตรงนี้ของคุณแม่แพรวพราวจริงๆ ถึงได้ออกมาทำคลิปคุณแม่แพรวพราวอยู่บ่อยๆ ครั้ง อยากจะบอกว่าเนี่ย อะไรที่ว่าผิดเราก็ว่าไปตามผิด อะไรที่ถูกเราก็ว่าไปตามถูกนะคะ ในเรื่องราวของคุณแม่แพรวพราวกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นในทุกๆดราม่านะคะ สังเกตได้เลยนะคะสำหรับคนที่เคยติดตามสาวเนยมาตั้งแต่นานๆ ตั้งแต่เกิดปัญหาใหม่ๆ จนถึงตอนนี้จะเกือบปีแล้วเนี่ย ถ้าผิดสาวเนยก็บอกว่าผิด ถ้าถูกสาวเนยก็บอกว่าถูกค่ะ ทุกคนคือเราจะไปวิจารณ์คนอื่นเพราะลมปากของเราไม่ได้นะคะ มันบ่ดี มันบ่ควรแหมเข้าใจบ่ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ชอบด่าเนี่ยคือ หยุดได้หยุดนะคะทุกคน บางทีมันไม่ทำให้ตัวเองเจริญหรอก ด่าไปแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราปวดหัว คนด่าคนนะ ยิ่งสมมติยิ่งด่าแล้วเขายิ่งนิ่งนะ คุณยิ่งจะดิ้นแบบจะเป็นจะตายเลยนะ เหมือนเราไม่ชอบใครแต่เห็นคนที่เราไม่ชอบเนี่ยมีความสุข เรายิ่งจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือความจริงนะคะ เพราะว่าเคยเป็นเหมือนกัน <laughs> มันคือความจริง เพราะฉะนั้นหยุดนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข ไปติดตามไปเบิ่งคนที่เจ้าของมัก ดีที่สุดค่ะ สมัยนี้มันมีปุ่มบล็อกนะคะ บ่มักก็แค่บล็อกค่ะ